เมื่อลูกพามาเป็นวัยรุ่นวาโล part 2
มัน copy damage ได้
เฮ้ยเจอไอ้สัส
Enemy spotted C. Coming through. Gotta go.
หวยร่างปลอม
โดนตรงนั้นนะโดนนั้น
Enemy C. Reloading.
ไปเลย
กูอยู่ดูหมา
เจ๊ระวังแฟงนะ
มุมอร่อยมุมอร่อย
มาแล้วมาแล้ว
130 damage ปืนกูไม่พอ
ไอ้บีดไอ้เหี้ยโอนคำดิเออไอ้สัตว์
ขวามือ
สวย
จากบีจากบีจากกลาง
โอ้ยโทษโอ้ยกูยิงอะไรวะ80ดิ80สกายสวย สวย
สวย
Get out.